ดูดวงตามราศีเกิดประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้เป็นของคนเกิดราศีเมถุนนะคะ คนเกิดราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หรือท่านได้มีลัคนาเกิดราศีเมถุนค่ะ ไพ่ตัวตนของคุณหยิบมาเป็นไพ่แปดถ้วยนะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนจะต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ คุณจะมีความรู้สึกว่าคนรอบข้างมักจะนินทาว่าร้ายคุณในเรื่องของสิ่งที่เวลาคุณทำอะไรแล้วมักจะตำหนิติเตียนให้คุณท้อใจ แต่คุณก็จะมีคนอุปถัมภ์นะคะ ในช่วงนี้ไพ่แปดถ้วยเขาบอกว่าระวังโดดเด่นก็เป็นภัย ก็คงจะต้องพยายามหลีกเลี่ยงปัญหานั้นนะคะ ไม่อย่างนั้นจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดและกดดันตัวเองค่ะ ไพ่การงานของคุณคือสองถ้วยค่ะ ใครที่สมัครงานไว้จะมีโอกาสได้รับการพิจารณาให้ไปร่วมงานด้วยนะคะ หรือจะเป็นเกณฑ์ของการติดต่อกับคนเก่า หมายความว่าจะมีทั้งเพื่อนเก่าแนะนำงานให้ ชักชวนไปทำงานด้วย หรือเจ้านายเก่าอาจจะติดต่อยื่นข้อเสนอหรือยื่นเงื่อนไข ยื่นตำแหน่งใหม่ๆให้คุณ อาจจะเป็นตำแหน่งที่ท้าทาย ซึ่งการทำงานนั้นดูแล้วอาจจะหนัก แต่ก็เป็นการทำงานที่ท้าทายความสามารถของคุณ มีเกณฑ์โยกย้ายงานหรือเดินทางไกลมากขึ้นนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ก็ลองพิจารณาดู ใครที่ทำงานกับเรื่องของทีมงานเมื่อก่อนอาจจะมีปัญหา หรือว่าขัดแย้งกันอยู่เรื่อย แต่พอมาในเดือนนี้นะคะ พยายามที่จะหาทางเจรจากันนะคะ หรือหาข้อยุติกัน ซึ่งจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาไกล่เกลี่ยค่ะ ใครที่ติดต่อเจรจาค้าขายนะคะ ในช่วงนี้ก็ทำให้เกิดผลตอบแทนที่ดี มีกำลังใจในการทำธุรกิจค่ะ หรือใครที่ทำงานประจำอยู่ก็ยังมีโอกาสที่อยากจะหารายได้เสริม จะมีคนแนะนำ มีช่องทางใหม่ๆให้ และคุณก็มีกำลังใจที่อยากจะทำ ลองทำดู แล้วคุณอาจจะมีโอกาสได้รายได้เข้ามาเพิ่มเติมขึ้นนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีเมถุนจะขยันเป็นพิเศษค่ะ และมีกำลังใจในการทำงานค่ะ เรื่องการเงินค่ะ หยิบมาเป็นไพ่ Justice ในช่วงเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะต้องระวังคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายในด้านของเรื่องของการเงินไพ่ Justice ในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนจะต้องระวังคดีความในด้านของการลงทุน หรือการให้หยิบยืมเงินไปไม่ได้คืน แล้วมีการฟ้องร้องกัน คุณจะเสียทรัพย์ในด้านของค่าจ้างในด้านของการติดต่อต่างๆ ช่วงนี้ถ้าหากประนีประนอมหรือยืดหยุ่นผ่อนปลนได้จะเป็นผลดีกับคุณนะคะ และใครที่กำลังจะทำอะไรใหม่ๆ หากคุณศึกษาข้อมูลให้ถ่องแท้และก็ปรึกษาผู้รู้ การทำงานนั้นจะไม่ผิดพลาดค่ะ จะได้ไม่ถูกหลอกถูกโกงนะคะ เรื่องของการเงินในช่วงนี้ชาวราศีเมถุน ถึงแม้ว่าจะมีเงินเข้ามา แต่ก็จะต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย จะมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ ในด้านของการขับขี่ยวดยานพาหนะ หรือการเกิดมีญาติมิตร หรือเพื่อนฝูงมีปัญหาก็จะต้องเข้าไปช่วยเหลือ หรือตัวเองอาจจะกลายเป็นแพะรับบาปในช่วงนี้จะต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีๆค่ะ ความรักของคนโสดหยิบมาเป็นไพ่สามถ้วยในช่วงนี้คนโสดจะพบเจอคนที่ดี คนที่ใช่และคนที่เหมาะสมจากผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำ มีโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนกลายเป็นคู่รักและก็มีโอกาสที่จะใช้ชีวิตคู่นะคะ ความรักของคนมีคู่ไพ่แปดเหรียญ ไพ่แปดเหรียญในช่วงนี้ จะมีเรื่องของความน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะว่าตัวคุณก็มีงานเยอะ แฟนหรือคู่รักก็มีงานเยอะ แต่ก็พยายามที่จะเข้าอกเข้าใจหรือพยายามที่จะให้กำลังใจซึ่งกันและกันดีค่ะ สุขภาพร่างกายของคนเกิดราศีเมถุนไพ่หกดาบ จะต้องระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง โดยเฉพาะการเดินทางทางน้ำ การใช้ ยวดยานพาหนะ หรือการเล่นน้ำนะคะ อันนี้จะต้องระวัง และถ้าถามเรื่องของการเจ็บป่วย ใครที่สุขภาพไม่ดีมาก่อนหน้านี้ในช่วงนี้สุขภาพจะดีขึ้นตามลำดับค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ